มาต่อนะจ๊ะ เราจะมาดูกันต่อนะคะ ในส่วนที่มันเป็นเรื่องของ ไฟฟ้าแล้วนะลูกนะคะ เรามารีวิวสูตรกันเลยนะคะ ว่าสูตรใน part ของไฟฟ้ามีอะไรบ้างก่อนอื่นเลย ไฟฟ้ามีทั้งหมด 3 บท ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้ากระแส แล้วก็แม่เหล็กและไฟฟ้านะคะคำว่าไฟฟ้ากระแสก็คือไฟฟ้ากระแสตรง แม่เหล็กและไฟฟ้าในที่นี้คือ part ที่มันมีไฟฟ้ากระแสสลับด้วยนะคะ แต่จริงๆไฟฟ้ากระแสสลับเป็นแค่หัวข้อหนึ่งในบทของแม่เหล็กและไฟฟ้า เพราะจริงๆแล้วเราจะต้องเรียนเรื่องพวกสนามของแม่เหล็กนะคะ และสนามไฟฟ้าและเรื่องของการเหนี่ยวนำเข้าไปด้วย ซึ่งในข้อสอบวิชาสามัญปีล่าสุดเนี่ยพูดไปถึงในกรณีที่เรามีกระแสไฟฟ้าและสามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นข้อที่เคยออก แล้วมันก็ไม่ได้เคยถูกเน้นเลยเวลาเราเรียนในระดับมัธยมปลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะละเมียดละไมนิดนึงก็คือเอาเขาไปด้วย โอเคไหมลูก เราเอาเขาไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะลูก ตัวนี้ค่ะในส่วนที่เป็นสนามไฟฟ้า ข้อควรรู้สูตรของสนามไฟฟ้านะคะ เราจะต้องรู้ว่า E เป็น KQ ส่วน R ยกกำลังสอง แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้อีกหนึ่งอย่างค่ะลูกเพื่อทำข้อสอบวิชาสามัญ จริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวระยะห่าง R ตรงนี้ค่ะ มันคือ รัศมีของพื้นที่ผิวปิดล้อมที่ปิดล้อมประจุไฟฟ้าอยู่ค่ะลูก R ตรงนี้เป็นรัศมีของพื้นที่ผิวปิดล้อมเพราะข้อควรระวัง ในข้อสอบของนะคะวิชาสามัญหนูจะต้องรู้ว่าค่า K มันคือ1ส่วน4พายเอปซิลอน0สนามอื่นเขาไม่ใช้ค่ะลูกใช้อยู่แค่สนามของวิชาสามัญนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ โอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัว E เนี่ยสูตรจริงๆของมันนะคะมันคือ E คูณกับพื้นที่ผิวปิดล้อมตัวประจุใดๆแล้วมันก็จะกลายเป็น Q ที่อยู่ภายในพื้นที่ผิวปิดล้อม A ตรงนี้ค่ะลูกแล้วก็ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง ซึ่งมันเป็นอะไรคะมันเป็นพื้นผิวของทรงกลม สูตรของมันก็เลยแตก A เป็น4พาย R ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะลูกมันจะกลายเป็น E เนี่ย ครูขอโทษครูเขียนสูตรตรงนี้ผิดสูตรตรงนี้เป็น epsilon 0นะลูกเป็นค่าสภาพยอมทางไฟฟ้าในสุญญากาศคำว่าสภาพยอมในนี้คืออะไรลูกยอมให้สร้างสนามไฟฟ้าภายในบริเวณนั้นๆซึ่งข้อควรรู้ลูกในอากาศมันก็จะเป็นค่าหนึ่งในตัวกลางใดๆมันก็จะเป็นค่าหนึ่งมันจะเป็นตัวเลขที่เป็นค่าคงที่สำหรับตัวกลางใดๆซึ่งในเงื่อนไขที่เราเรียนตอนนี้เราเรียนแบบเบสิกเราถือว่ามันเป็นอากาศหมดเลยโอเคไหมลูกแล้วตรงนี้จะกลายเป็น4 พาย r ยกกำลังสองฝั่งนี้เป็น q enclosed ส่วนด้วย epsilon 0เห็นไหมแล้วมันก็เกิดการย้ายสูตรค่ะลูกกลายเป็น e เนี่ยมันจะกลายเป็น q ภายในพื้นที่ผิวปิดส่วนด้วยอะไรลูกส่วนด้วย4 พาย epsilon 0คูณกับ r ระยะห่างยกกำลังสอง ที่มาจริงๆเขาเป็นตรงนี้แล้วข้อสอบวิชาสามัญเน้นด้วย มันเน้นด้วยลูกเพราะว่าเราต้องเรียนทรงกลมตัวนำโอเคไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นโปรดรู้ไว้นะ r ตรงนี้รัศมีนะคะคือเท่ากับระยะห่างแต่จริงๆระยะห่างตรงนี้ที่เราจำสูตรกันมันคือรัศมีของพื้นที่ผิวปิดทรงกลม ภายในผิวปิดมีประจุอยู่เท่าไหร่ก็ตามเราเรียกตัวนั้นว่า Q enclosed แล้วมันจะส่งผลถึงค่าของสนามไฟฟ้าเพราะว่าถ้าภายในผิวปิดมันไม่ได้มีนะคะค่าของประจุไฟฟ้าอยู่ภายในผิวปิดนั้นๆมันจะทำให้สนามไฟฟ้าที่อยู่บริเวณนั้นเป็นศูนย์ นี่เป็นข้อควรรู้และจุดถัดมาที่มาแรงมากๆสำหรับข้อสอบวิชาสามัญคือจุดสะเทินสะเทินคือบริเวณที่สนามไฟฟ้าหักล้างกันแล้วกลายเป็นศูนย์สิ่งที่เราจะต้องจำคือเสมือนโทษทีสะเทินประจุเหมือนเกิดตรงกลางสะเทินของประจุต่างจะเกิดที่ด้านนอกอันนี้เป็นข้อควรรู้นะคะแล้วก็อย่าทำให้เขาหายไปนะลูกนี่ข้อควรรู้ของสนามตัวแรก ตัวถัดมา แรงไฟฟ้าเราสรุปเป็นสูตรเลยลูกแรงไฟฟ้ามี2ชนิดชนิดแรกคือแรงในกรณีที่กระทำกันระหว่างประจุไฟฟ้ามันจะเป็น KQ1 Q2 ส่วน R ยกกำลัง2และอีกหนึ่งตัวเป็นแรงจากบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าหรือมีความต่างศักย์ไฟฟ้า V F จะเป็น QE มีค่าเท่ากับ QV ส่วน D สูตรพวกนี้ควรจำได้เพราะใช้บ่อย เสร็จปั๊บข้อตัวถัดมาที่เราจะต้องรู้ศักย์ไฟฟ้าและความต่างศักย์ข้อควรรู้ก่อนของศักย์ไฟฟ้าเนี่ยบางคนเรียนไม่ถึงเนาะในแต่ละโรงเรียนเราจะต้องรู้ว่าอะไรลูกจริงๆแล้วศักย์ไฟฟ้า EP เนี่ยมันคือใครลูกไอ้เจ้าศักย์ไฟฟ้า V มันคือ EP เทียบกับตัว Q ที่บอกว่าเราจะมีตัวสร้างศักย์ตัวหนึ่งมีประจุที่อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วมาหาร Q แบบนี้ค่ะลูกโอเคไหม มันจะกลายเป็น KQQ ครู เขียนสูตรสลับ มันจะเป็น KQ นะคะส่วนระยะห่าง R แล้วก็เทียบกับ Q เองแบบนี้ค่ะลูกนี่เป็นข้อควรรู้พลังงานศักย์ไฟฟ้าอยู่ในรูปของ KQ1 Q2 ส่วน R โอเคไหมลูกเรามองว่า Q1 เป็นตัวที่สร้างศักย์ Q ตัวที่2เป็นตัวที่มันจะถูกกระทำหรือเอาไว้เปรียบเทียบเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วศักย์ไฟฟ้ามันคือนะคะพลังงานศักย์เมื่อเทียบกับ1ประจุที่อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้น V เท่ากับ KQ ส่วน R แล้วข้อควรรู้ถ้าเป็น V ที่เป็น infinity เกิดจากอะไรลูก V ที่มาจากไกลมากๆเขาจะเป็น0เพราะระยะ R เป็น infinity โอเคนะคะตัวที่2ที่เราจะต้องจำคือความต่างศักย์ความต่างศักย์ตรงนี้ข้อควรระวังให้ดีค่ะลูกถ้าเมื่อไหร่จำ AB สลับบวกลบจะเปลี่ยนด้วย ซึ่งสำหรับข้อสอบนะคะในวิชาสามัญเนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้นั่นแหละเราก็จะต้องระวังนะคะเพราะบางทีมันจะเป็นบวกเป็นลบเลยในตัวช้อยสิ่งที่เราจะต้องระวังถ้าเปรียบเทียบ V ระหว่าง AB ต้องใช้ V ที่ V ณจุด B ลบออกด้วย V ณจุด A แล้วจะมีค่าเท่ากับงานในการเคลื่อนประจุจากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B ของ1หน่วยประจุ โอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นถ้าจะหางานไม่ต้องจำสูตรเพิ่มเพราะเอาสูตรของความต่างศักย์มาย้ายข้างได้ก็จะได้เป็นตัวด้านล่าง แล้วตัวถัดมาข้อควรรู้ค่ะลูกเจ้าตัวความจุไฟฟ้า C โดยนิยาม C เท่ากับ Q ส่วน V ให้จำแค่ C นะคะเท่ากับ Q ส่วน V แล้วหนูอยากได้ตัวไหนหนูค่อยไปย้ายข้าง โอเคไหมลูกอย่าจำเยอะเพราะถ้าจำไปเยอะตอนหยิบใช้หนูอาจจะสลับกันค่ะลูกเพราะฉะนั้นตัวนี้จำต่างนิยาม C เท่ากับ Q ส่วน V และการต่อตัวเก็บประจุค่ะ1ส่วน C นะคะเท่ากับ1ส่วน C 1บวก1ส่วน C 2บวก1ส่วน C 3เป็นกรณีที่เราเอา C มาต่อกันแบบอนุกรมเวลาจำ C กลมเป็นส่วนกลับคำนวณเสร็จสับอย่าลืมกลับส่วนทำไมต้องกลับส่วนตัวที่เราคำนวณได้มันคือ1ส่วน C แต่เวลาใช้เราใช้ C เฉยๆ โอเคนะแต่ถ้าเป็นการต่อแบบขนาน เอาเขามาทำไมกันได้เลยลูกถ้าต่อแบบขนานเอาเขามารวมกันได้เลย โอเคนะคะและข้อควรรู้พลังงานที่เก็บในตัวเก็บประจุหรืองานเฉลี่ยในการเคลื่อนประจุมาเก็บไว้ในตัวเก็บนะคะมันจะมีค่าเป็น W คือเศษ1ส่วน2 QV ให้จำตัวนี้เป็นหลักแล้วค่อยเอาสูตรของ C มาย้ายข้างแตก Q แตก V ทีหลังซึ่งโดยธรรมชาติที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าปกติเราจะมีค่าของตัว C เป็นหลักพยายามเลือกใช้พจน์ที่มี C เสมอลูกแล้วดูว่าหา Q ง่ายหรือหา V ง่ายเพื่อเอามาประกบ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสูตรที่เราจะต้องรู้เพื่อทำข้อสอบวิชาสามัญนะคะในส่วนวิชาของฟิสิกส์ ตัวถัดมาที่เราจะต้องมาต่อคืออะไรลูกมาดูต่อเลยไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้ากระแสตรงปีหลังๆเนี่ยออกวงจรซะส่วนใหญ่แต่เราก็จะต้องรู้นิยามโดยคร่าวไปก่อนรู้อะไรบ้าง1รู้กระแสกระแสคือ I มีค่าเท่ากับ Q ส่วน T ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอาละเอียดเลยลูกมันคือจำนวนอนุภาคที่ไหลใน1หน่วยของเวลาหรืออาจจะกลายเป็นอะไรก็ได้ E คูณกับ V ความเร็วเลื่อนลอยอิเล็กตรอน A คือพื้นที่หน้าตัด N คือใครลูก N ตรงนี้คือความหนาแน่นของ นะคะอนุภาคประจุภายใน1หน่วยของปริมาตรหรือเอาจำนวนทั้งหมดส่วนด้วย volume ข้อควรระวังตัวนี้มี V ทั้งหมด3ตัวที่เกิดขึ้นในบทนี้ V ใหญ่ volume V ใหญ่ voltage แล้วก็ V เล็ก velocity ของอิเล็กตรอนโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อควรระวังเสร็จปั๊บตัวถัดมาค่ะลูกอันนี้ทิ้งไม่ได้ก็คือว่า ตัวต้านทานนิยามของเขาค่ะลูก R จะมีค่าเท่ากับ rho L ส่วน A ครูฝากเอา L ออกตัวหนึ่งนะเอาฝากเอา L ออกตัวหนึ่งค่ะตรงนี้เป็น R เท่ากับ rho L ส่วน A ซึ่งในข้อสอบนะคะวิชาสามัญยังไม่เคยออกสอบถามนิยามแบบนี้เลยค่ะลูกไม่เคยออกสอบถามนิยามตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้คืออะไรคะ จำไปเฉยๆแต่ตัวที่สำคัญจริงๆคืออะไรลูกนี่การต่อแบบขนาน มันจะอยู่ในรูปของส่วนกลับ ตรงข้ามกับของใครลูกของตัว C C กลมเป็นส่วนกลับแต่อันนี้ R ขนานจะเป็นส่วนกลับส่วน C กลมเคยเป็นส่วนกลับ พอดู R อนุกรมจะกลายเป็นอะไรลูก เป็นผลรวม จำสูตรให้ได้และทั้งหมดทั้งมวลใจความสำคัญที่สุดของนะคะไฟฟ้ากระแสตรงเขาคือกฎของโอห์มที่บอกว่า V เท่ากับ IR จำไปนะคะลูกแล้วตอนเอา V ไปใช้ในตัวของวงจรไฟฟ้าเราจะประยุกต์ใช้เป็น E มีค่าเท่ากับ I คูณกับ R ใหญ่บวก R เล็ก ข้อควรรู้ของตรงนี้คืออะไรลูกไอ้เจ้าตัวนะคะวงจรไฟฟ้าของเรา จะมี EMF หรือแรงเคลื่อนไฟฟ้า นะคะซึ่งทำหน้าที่ในการ ยกพลังงาน นะคะให้กับเจ้าตัวประจุเกิดการไหลกลายเป็นใครลูกเกิดการไหลกลายเป็น กระแสไฟฟ้า E เนี่ยเขาเรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเขามีหน้าที่ในการเอา energy อะลูกให้กับประจุ พอประจุได้รับ energy ประจุก็เลยออกไหลพอออกไหลไปเสร็จปั๊บประจุถึงจะไปจ่ายความต่างศักย์ให้กับจุดต่างๆในวงจรโอเคไหมลูกอันนี้คือ I แล้วตรงนี้ก็จะเป็น R ใหญ่ซึ่ง R ใหญ่เนี่ยมันก็คือ R ที่เราหาจาก2วิธีตรงนี้ภายในวงจรโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัววงจรไฟฟ้าเป็นข้อควรระวังหรือข้อควรรู้โอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นตัวถัดมาคือการต่อเซลล์ไฟฟ้าสิ่งที่เราจะต้องรู้คือต่อแบบขนาน เราก็จะรวมแบบไหนลูกเราจะเลือกใช้แค่อะไรถ้าเมื่อไรหนูมี E มาต่อแบบขนานตัวนี้ไม่เคยออกในข้อสอบวิชาสามัญหนูใช้ของตัวเดียวถ้าเอามาต่อแบบอนุกรมหนูใช้ของทุกตัว แล้วเวลาเรารวม R เล็ก R เล็กไม่มีขั้ว R เล็กไม่มีขั้วเอาขนาดของมันมาบวกกันเฉยๆไปเรื่อยๆ โอเคนะลูกอันนี้เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าเป็นสูตรที่เราจะต้องรู้แต่ละส่วนตัวถัดไปกฎของเคอร์ชอฟกฎของเคอร์ชอฟออกมาปีเดียวในข้อสอบนะคะของวิชา สามัญแล้วก็ไม่เคยมาอีกเลยโอเคไหมลูกซึ่งปีที่ออกมาปีนั้นก็ลักไก่ดูความต่างศักย์ได้อีกอยู่ดีไม่จำเป็นต้องไปถึงเคอร์ชอฟ โอเคไหมลูกเพราะตั้งเคอร์ชอฟแล้วไปไกลมากตั้งไม่ออกค่ะแก้สมการไม่ออกแต่รู้ไว้เฉยๆว่าเคอร์ชอฟมีรูปของสมการเป็นแบบนี้ โอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นครูจะข้ามเคอร์ชอฟไปคราวนี้ หลังๆมาแรงเพราะชอบมาปรากฏอยู่ในวงจรไฟฟ้า ก็คือเครื่องมือการวัดหรือกัลวานอมิเตอร์ซึ่งจะมี2ตัวที่ชอบเอาไว้วัดในวงจรเลยคือตัวแรกโวลต์มิเตอร์กับอีกตัวหนึ่งคือแอมมิเตอร์ หลักการเนี่ยของข้อควรรู้คือเรานะคะเราไม่ได้คำนวณการแปลงแอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์เลยแม้แต่ปีเดียวใน9ปีล่าสุดที่ผ่านมาแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า2ตัวนี้มันดันเอาไปใช้วัดในวงจรไม่ได้เอาไปแปลงนะลูกสูตรทั้งหมดที่ครูยกมาตรงนี้ให้กับเราสูตรตรงนี้เป็นสูตรสำหรับการแปลงโวลต์มิเตอร์และโอห์มมิเตอร์ให้มันสามารถวัดค่า นะคะ ได้มากขึ้นภายในวงจรใดๆแต่ข้อควรรู้เราต้องรู้ก่อนแอมมิเตอร์เอาไว้ทำอะไรลูก แอมมิเตอร์เนี่ยเอาไว้วัดอะไรนะ แอมมิเตอร์เราใช้วัด I เวลาเอาเข้าไปหนูต้องต่อแบบไหนคะหนูต้องต่อแบบอนุกรมนะคะโวลต์มิเตอร์เอาไว้วัด V เวลาเอาเข้าไปลูกวัดความต่างศักย์ระหว่าง2จุดใดๆเพื่อให้ได้ V ที่เท่ากันต้องต่อแบบขนาน สิ่งที่ต้องรู้เลยค่ะลูกเวลาจะเอาไปวัด I ไอ้เจ้า R ของตัวแอมมิเตอร์จะต้องมีค่าใกล้เคียงกับศูนย์เลย เพราะอะไรคะเพราะไม่อยากให้เขาไปต้านกระแสภายในวงจร เพราะเขาต้องเอาไปต่ออนุกรมลูกไม่งั้น R รวมจะกลายเป็น R ที่มีอยู่แล้วบวกกับ R แอมมิเตอร์ มันจะส่งผลถึง I ที่เราวัดได้เพราะฉะนั้น R แอมมิเตอร์จะต้องเป็นศูนย์ประพฤติตนเหมือนกับเป็นลวดเปล่าไปเลยปล่อยให้กระแสไหลผ่านตัวเองโล่งๆต้านกระแสไม่ได้เพราะกระแสจะเพี้ยน ส่วนเจ้าตัวโวลต์มิเตอร์มันจะต่างออกไปเพราะอะไรลูก R ของตัวโวลต์มิเตอร์จะต้องมีค่าเป็น infinity เลย เพราะอะไรลูกมันต่ออยู่แบบขนาน มันกำลังวัดค่าของ V ที่เท่ากับ IR ถ้าตัวเองนะคะ ตัวของมันเองมีความต้านทานน้อย กระแสมันจะแบ่งไหลจากจุดที่อยากวัดเข้าตัวโวลต์มิเตอร์ ส่งผลให้ค่า I มันเพี้ยน แล้ว V มันก็จะเพี้ยนตามไปด้วย โอเคไหมลูก I นะคะ ที่จะวัด V น่ะ มันถูกแบ่ง มันจะทำให้ V มันมีค่าน้อยลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องระวังคือ ถ้าแอมมิเตอร์ซึ่งไม่ควรจะมีค่าดันมีค่าความต้านทาน มันจะส่งผลถึงค่า I ของวงจรต้องคำนวณ R ของแอมมิเตอร์ด้วย โวลต์มิเตอร์ก็เช่นเดียวกัน ค่าที่มันควรจะเป็น infinity เพื่อไม่ให้กระแสไหลเข้ามาหาตัวเองเลย แล้วเกิดมันไม่ได้เป็น infinity มันดันมีขนาดเป็นใดๆ ส่งผลให้กระแสจะถูกแบ่งไหลเข้ามาในตัวมันเองด้วย เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าในข้อสอบวิชาสามัญเผลอๆจะต้องคำนวณ R ของแอมมิเตอร์และ R ของโวลต์มิเตอร์เข้าไปในวงจรเหมือนกับเป็นตัว R ใหญ่ปกติด้วย นี่เป็นข้อควรระวัง แล้วครูย้ำนะลูก ข้อสอบวิชาสามัญยังไม่เคยเลยแม้แต่ปีเดียวออกการแปลงแอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์ ออกแค่ในข้อสอบ PAT 2กับ PAT 3เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเป็นเครื่องมือการวัด แต่ครูย้ำว่าหลังๆทั้ง 61 62 63 เราจะเห็นแอมมิเตอร์โวลต์มิเตอร์โผล่เข้ามาในข้อสอบ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ถามเราว่าจะต้องต่อยังไง แต่เขาเอามันไปวางไว้ในวงจรเลย แล้วเขาดันถามเราว่าส่งผลกับวงจรยังไง ย้ำส่งผลกับวงจร โดยการที่มันประพฤติตนเหมือนกับเป็นตัวต้านทาน R ใหญ่ 1 ตัวค่ะลูก ส่งผลต่อค่า I ค่า V และค่า R ของวงจรแน่นอน โอเคไหมลูก เพราะฉะนั้นนี่ดูดีๆ เพราะฉะนั้นอ่านโจทย์ดีๆทุกครั้งเวลามีอุปกรณ์ทางไฟฟ้า ความต้านทานมันเป็นยังไง เพราะความต้านทานของมันจะส่งผลนะจ๊ะ มันจะส่งผลต่อค่ารวมของตัววงจร เราก็ตั้งสติดีๆ คราวนี้ข้อควรรู้ลูกกำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้ามันเกิดจากอะไรลูก มันเกิดจากงานทางไฟฟ้า ซึ่งงานทางไฟฟ้าตรงเนี้ย จริงๆแล้วงานทางไฟฟ้า มันคือใครลูก มันคือ QV แล้วพอเราเอา Q มาหารส่วนด้วยเวลา มันก็เลยกลายเป็นใคร เกิดเป็น I เพราะอะไรลูก เรามีประจุ Q ไหลบนความต่างศักย์คงที่ V ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น W มันคือ Q คูณกับ เดลต้า V ซึ่ง เดลต้า V ในที่นี้ของเราเราใช้เป็น V เฉยๆตามกฎของโอห์ม เรานิยาม V สำหรับวงจรไฟฟ้ากระแสตรงว่ามันเป็นความต่างศักย์อยู่แล้ว โอเคไหมลูก ไม่เหมือนกับไฟฟ้าสถิตที่ V หมายถึงณจุดใดๆ ตัวนี้เป็นความต่างศักย์ โอเคไหมลูก เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าไอ้เจ้าตัว P ตรงนี้มันก็เลยแปลเปลี่ยนเป็นอะไรลูก I คูณกับ V ได้ แล้วที่เหลือไปไล่สูตรกฎของโอห์ม อย่าจำ จำแค่นี้ จำแค่นี้เท่านั้น และสิ่งที่น่ากลัวคือ ผลจากการแปรเปลี่ยนรูปของพลังงาน ไอ้เจ้าตัว W ที่เป็นงานทางไฟฟ้าตรงนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นความร้อนหรือพลังงานก็ได้ โอเคไหมลูก W ที่หมายถึงงานทางไฟฟ้านะคะ ตรงนี้หรือพลังงานไฟฟ้าตัวนี้ มันสามารถแปรเปลี่ยนรูปนะได้ เพราะฉะนั้น โจทย์ประเภทไหนลูกกาต้มน้ำ กาต้มน้ำคืออะไรคะกำลังไฟฟ้าแปรเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วมันก็จะแปรเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานความร้อน เนี่ยตัวเนี้ยเขาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเขาก็จะไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นนั่นคือจุดที่เราจะต้องจับให้ดีนะคะ ว่าเราจะต้องใช้อะไร แล้วเอาไปใช้ให้ถูกลูก โอเคนะลูก และตัวสุดท้ายการคิดค่าไฟฟ้าบอกเลยว่าไม่เคยออกในข้อสอบวิชาสามัญ อีกเช่นเดียวกันแต่เป็นสูตรที่เราควรจะรู้ เพราะน้อยที่สุด PAT 2 PAT 3เขาก็ผ่านมาทักทายเราบ้างนั่นแหละเผื่อเขาจะผ่านมานะคะ เราจะได้น้อยที่สุดไม่ได้ปล่อยให้เขาผ่านไปเลย โอเคไหมลูก คราวนี้นี่จบไฟฟ้ากระแสหรือไฟฟ้ากระแสตรงที่เราควรจะรู้ เสร็จปั๊บตัวถัดมาที่ครูอยากให้พวกหนูดูค่ะลูก นี่ บางโรงเรียนตัดทิ้งในส่วนของแม่เหล็กและไฟฟ้า ครูย้ำว่าไฟฟ้ากระแสสลับเป็นแค่บทหนึ่ง ไม่ใช่บทหนึ่ง เป็นแค่หัวข้อหนึ่งในไฟฟ้านะคะ บทที่3คือในส่วนของแม่เหล็กและไฟฟ้า แม่เหล็กและไฟฟ้าจุดแรกที่เราจะต้องเรียนจริงๆค่ะลูก หนูจะต้องเรียนนะคะ ตัวนี้เลยค่ะลูก 6 ตัวนี้หนูจะต้องรู้จักก่อน เพราะ 6 ตัวนี้เป็นที่มานะคะ ของการเกิดไฟฟ้ากระแสสลับ หนูจะต้องรู้อะไรลูก รู้นิยามแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวแรก อันที่1นะ เลข1นะ ไม่เคยออกสอบในข้อสอบนะคะ ของข้อสอบที่เป็นข้อสอบวิชาสามัญ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำไมเขาได้ลูก เราสามารถข้ามเขาได้ ตัวถัดมาค่ะลูก หัวข้อที่2เคยนะจ๊ะ ถ้าเมื่อไรเรามีลวดตัวนำตรงที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หนูจะต้องรู้ว่าอะไร ถ้านี่คือลวดตัวนำ I โอเคไหมลูก ที่มันมีการไหลผ่าน สมมุติหนูสนใจจุดจุดหนึ่งคือจุดนี้ แล้วมันอยู่ห่างจากตัวเนี้ยไปเป็นระยะ R หนูจะต้องรู้ว่าตรงเนี้ยจะต้องมีอะไรทำลูก มันจะต้องมีสนามแม่เหล็ก ซึ่งตามกฎมือขวาค่ะลูก เรามีกฎมือขวา ถ้าเรามีกฎมือขวาสิ่งที่หนูจะต้องรู้คืออะไร กฎมือขวามันจะบอกทิศทาง ซึ่งสำหรับข้อนี้มันบังเอิญไปตรงไหนพอดีเลย มันบังเอิญชี้ไปทางเดียวกันพอดีเลยเห็นปะ โอเคไหมลูก ถ้ามันบังเอิญชี้ไปทางเดียวกัน หนูก็วนมือเลยค่ะ เพราะหนูจะต้องรู้ทิศทางด้วย concept ง่ายๆลูก ตัวไหน fix ให้เป็นนิ้วโป้ง ตัวไหนวนให้มันเป็นปลายนิ้ว แล้วหนูก็วกมัน โอเคไหมลูก หนูวกมันแบบนี้ โอเคไหมคะ ถ้าหนูวกมันได้ หนูก็จะได้คำตอบ หนูอย่าสับสนฝั่งครูกับฝั่งหนูนะลูก ถ้าดูตามฝั่งหนู หนูจะต้องกลับนิ้วมือด้วย โอเคไหมหนูจะต้องกลับนิ้วมือด้วย เพราะฉะนั้นข้อควรระวังอย่างตรงเนี้ย ให้เราลองหงายมือนะคะ ชนกับกระดาษ แล้วให้นิ้วโป้งมือแทน I ซึ่งเป็นทิศ fix แล้วหนูก็หมุนปลายนิ้วลูก ถ้าหมุนปลายนิ้วเนี่ย หนูจะได้ว่าจุดจุดเนี้ยมีอะไรพุ่งออกมา มี B พุ่งออกมา ซึ่ง B มันจะเป็นไปตามสูตรตัวนี้เลย คือ B เท่ากับมิว0 I ส่วนอะไรลูก มิว0 i ส่วนด้วย2 พาย r ที่ระยะห่างใดๆ โอเคไหมลูก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นของเส้นตรงที่ครูเกรงแต่จริงๆที่เขาออกสอบมาแล้ว 2-3 ปีนะ เขาออกในกรณีที่เป็นวงกลม ซึ่งเดี๋ยวครูทวนต่างหาก แต่นี้ให้รู้เฉยๆว่าถ้าเมื่อไรมันมีค่าของกระแสไฟฟ้า I ไหลผ่านนะคะ ตัวนำที่เป็นเส้นลวด ไม่ว่าตัวนำของเราจะเป็นเส้นตรงเป็นขดลวด solenoid solenoid คือเป็นวงวงวงอย่างเงี้ย หรือเป็น toroid ก็คือเอาสปริงมาโค้งอย่างเงี้ย นะคะ เราก็จะต้องรู้ว่าทุกตัวเลยนะคะ มันสามารถทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ และความน่ารักของข้อสอบวิชาสามัญเขาให้สูตรลูก เราไม่ต้องดูเอง แต่การให้สูตรของเขา เขาจะต้องให้เรามาวนทิศตามกฎมือขวาของเฟลมิง แล้วเดี๋ยวโจทย์ออกยังไงเราไปดูกันอีกที โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องรู้ ข้อที่3 เราจะต้องระวังให้ดีลูก ถ้าในนะคะ กรณีที่เรามีประจุไฟฟ้าไปวิ่งเข้าในสนามแม่เหล็กสูตรนี้ค่ะลูก มันจะต้องเกิดแรงแม่เหล็กกระทำกับประจุไฟฟ้า แล้วจุดตรงนี้มันคือ concept ที่เอาไว้คิดการทดลอง เพราะอะไรลูก สิ่งที่เราจะต้องรู้จากจุดนี้คืออะไรคะ เราจะต้องรู้ว่าอะไรลูก FB ที่เกิดขึ้นมันตั้งฉากกับความเร็วแบบไหนคะ แบบตลอดเวลา พอมันเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้ลูก F ตั้งฉากกับ V แบบตลอดเวลา ตัวนี้มันจะเกิดเป็นการเคลื่อนที่แบบไหน แบบวงกลม มันจะทำให้อะไรลูกเราได้ว่า sum F คือ QVB มีค่าเท่ากับ MV ยกกำลังสองส่วนอะไรจ๊ะ ส่วน R ตัวนี้เก็บไปตลอดลูก เขาเป็นวงกลม มีแรงแม่เหล็กทำหน้าที่เป็นแรงลับ ที่กระทำกับอนุภาคประจุและกระทำแบบตั้งฉากตลอดเวลา ไม่ว่า V จะบิดไปยังไงก็ตาม F จะบิดตาม V ไปด้วย เพราะฉะนั้นมันจะโค้ง สมมติ V วิ่งเข้ามาแบบนี้ โอเคไหมลูก แล้ว FB กระทำมันก็จะกระทำแบบนี้ไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอนุภาคมันจะเคลื่อนที่เป็นแบบวงกลม อันนี้ต้องรู้เพราะว่าเป็นเบสของการพิจารณาในเรื่องของฟิสิกส์ยุคใหม่ และในตัวบทมันเองก็เรียนรุนแรงอยู่ค่ะลูก ไม่ได้เรียนน้อยเลย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องรู้ คราวนี้ตัวถัดไปค่ะลูก หัวข้อถัดไป ในกรณีที่เรามีลวดตัวนำนะคะ เรามีลวดตัวนำแล้วมีกระแสไหลภายในลวดตัวนำ กรณีนี้เองก็เกิดแรงเหมือนกัน แต่ข้อควรรู้กรณีนี้ไม่เคยออกในข้อสอบวิชาสามัญ สิ่งที่แตกต่างลูก ไอเนี่ยออกโคตรบ่อย แต่ตัวเนี้ยยังไม่เคยออกสอบเลย โอเคไหมลูก จำสูตรไปว่ามันเป็น ILB เฉยๆ และสูตรที่ 5 ก็ไม่เคยออกสอบ หม้อแปลงไฟฟ้าก็ไม่เคยออกสอบ แต่เอาไว้ให้พวกหนูดู เสร็จปั๊บข้อควรระวังในกรณีที่เรามีหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วเอาไปต่อภายนอก ครูรบกวนให้หนูแก้สูตรค่ะ เติมเข้าไปนิดนึงลูกสูตรมันจะต้องเป็น IR ยกกำลังสองนะคะ ประสิทธิภาพนะลูก EFF มันจะเป็น IR ยกกำลังสองนะคะ ครูพิมพ์สูตรตก นี่ก็ไม่เคยออกข้อสอบวิชาสามัญ คราวนี้ความน่าสนใจลูก ของหลักสูตรใหม่กับหลักสูตรเก่า ฟังครูดีๆนะคะ หลักสูตรใหม่ เขาไม่เรียนเรื่อง phase diagram แล้ว เราจะขึ้นส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วนของตรงนี้ ไฟฟ้ากระแสสลับ สิ่งที่เราจะต้องรู้คือหลักสูตรใหม่ เรียนค่าของกระแสไฟฟ้าที่เวลาใดๆ เพราะมันใช้สมการเดียวกันกับ Simple Harmonic และคลื่น ตอนที่มันเป็นการกระจัดของอนุภาคตัวกลาง โอเคไหมลูก เพราะฉะนั้นหนูจะต้องรู้ 2 ข้อนี้ ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับเฟสมากๆ เหมือนกับเราเรียนเรื่องของคลื่นก่อนหน้านี้ โอเคไหมลูก แต่เขาไม่ได้เป็นเฟสที่เป็น phase diagram อย่างท้ายหน้า โอเคไหมลูก เขาไม่ได้มาสนใจถึงขนาด phase diagram อย่างท้ายหน้าตรงนี้ เขาสนใจแค่ว่าเฟสเริ่มต้นมันเป็นยังไง แล้วเขาก็จะย้ำที่ไหนลูก ค่ายังผล ค่ามิเตอร์ ค่าไฟบ้าน ค่าที่วัดได้ กับค่าที่เป็นค่าที่เรียกว่าค่าสูงสุด สิ่งที่เราจะต้องรู้คืออะไร 2 ตัวนี้จริงๆแล้วเขาอยู่ในรูปของอะไรลูก ไอ้เจ้าตัว maximum คือค่ามาก เขาจะอยู่ในรูปของ root 2คูณ RMS ซึ่งปกติ RMS ตรงนี้จะต้องเป็นค่าน้อย 1.414 เป็นค่าของ root 2 root 2มากกว่า 1 ต้องอยู่กับฝั่งน้อยเพื่อ calibrate หรือปรับค่าให้น้อยมันเท่ากับมากได้ หนูจำแค่นี้ อันนี้ยังอยู่ในหลักสูตร อันนี้ยังอยู่ในหลักสูตร ตัวถัดมาที่เราจะต้องรู้กฎของโอห์มในรูปของไฟฟ้าตัวนี้ยังคงใช้ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเอาไปอะไรลูก เอาไปอยู่ในองค์ประกอบอะค่ะ ของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ เราต้องรู้ว่า V ยังคงเป็น V เท่ากับ IR ยังใช้ได้ แต่ข้อควรรู้ก็คือว่าถ้าเมื่อไรหนูใช้ max ไอ้เจ้าตัวทั้ง V แล้ว R ก็จะต้องเป็นค่า max ถ้าเมื่อไรหนูใช้กฎของโอห์มที่เป็น RMS โอเคไหมลูก มันจะต้องอยู่ในรูปของ V และ R โทษทีลูก V และ I ไม่ใช่ V และ R มันจะต้องเป็นรูปของ V และ I ที่มันเป็น RMS แล้วข้อควรรู้อะไรก็ได้ที่ขอให้หน่วยเขาเป็นโอห์มแล้ว เขาจะแทน R ได้เลย อย่างตัวนี้มีอะไรลูกตัวต้านทานเขาเป็น R โอห์มอยู่แล้ว แทนลงไปในกฎของโอห์มได้ แต่นะคะ ค่าความต้านทานจินตภาพของความจุ หรือเรียกว่า impedance น่ะ โอเคไหมลูก ของ C มันต้องเป็น XC จำ XC เป็นเศษส่วน 1 ส่วนโอเมก้า C ถ้าเป็น impedance ของตัวเหนี่ยวนำหรือจินตภาพหรือเชิงซ้อน แล้วแต่จะเรียกภาษาไทยแปลมาเป็นจินตภาพ เชิงซ้อน ภาษาอังกฤษเรียกทับศัพท์ว่า impedance นะคะ ถ้าเป็นของตัว L จะกลายเป็นโอเมก้า L เฉยๆ โดยความสัมพันธ์ที่น่ากลัวคืออะไรลูก บางทีโจทย์มันให้มาเป็นฟังก์ชันแบบนี้ ไอ้เจ้าตัวโอเมก้าหนูต้องไปเอามาจากไหน ไปเอามาจากรูปสมการที่เขาให้มาข้างบน เพราะโอเมก้าไม่ว่าจะอยู่กับ I อยู่กับ V หรืออยู่กับตัว XC และ XL ถ้ามันอยู่ในวงจรเดียวกันโอเมก้าตรงนี้จะต้องเท่ากัน และข้อควรรู้อีกหนึ่งอย่าง ค่าของไฟบ้าน ไฟบ้านเนี่ยหนูจะต้องรู้ว่าอะไรลูก ไฟบ้านเนี่ยมีอะไรคะ มี VRMS นะลูก เป็นค่าที่เขาวัดได้ค่ะลูก เป็นค่ายังผล ค่าที่มันจะออกมาประมาณนี้เสมอหรือค่าเฉลี่ย เป็น 220 โวลต์ และความถี่ของไฟบ้านใช้ 50 เฮิรตซ์นะจ๊ะ นี่เป็นข้อที่เราจะต้องรู้ โอเคไหมลูก แล้วข้อควรรู้อีกหนึ่งอย่าง เฟสไดอะแกรมถูกตัดทิ้งแล้วในหลักสูตร 2560 ฉบับปรับปรุงจาก 2551 แต่ถามว่าสำหรับข้อสอบวิชาสามัญควรจะทิ้งเลยไหม สำหรับหนูที่เป็นรุ่นเปลี่ยนผ่านห้ามทิ้งเด็ดขาด เพราะมันจะถูกปรับเป็นข้อที่เรียกว่าข้อเกินหลักสูตร แต่เป็นเกินหลักสูตรแบบง่าย หนูยังคงจะต้องจำเฟสไดอะแกรมอย่างครูจำ V เป็นหลัก แล้วครูก็จำ I ตามหลัง แล้วเวลาครูจะใช้ครูค่อยไปบิด โอเคไหมลูก ครูค่อยไปบิดเอาเอง ภาพรวมคืออะไรลูก ของความต้านทาน R เฟส I มันจะต้องทำไมคะ ความต้านทาน R เฟส I ทับกับเฟส V ของตัว capacitor หรือ C เราต้องรู้ว่าเฟส I นำ V อยู่ 90 สำหรับตัว L นะคะ หรือตัวเหนี่ยวนำ โอเคไหมลูก มันจะมีเฟส I ตาม V อยู่ 90 องศา โอเคไหมลูก หนูหัดหมุนเฟสตรงนี้ถ้ามีในข้อสอบ การหมุนเฟสตรงนี้เอาไว้ใช้ถ้ามันเป็นอนุกรม I เท่าเฟส I ต้องทับ แล้วเราจะหา V ผลรวมแบบคิดมุม เพราะมันอยู่คนละแกน ถ้าเป็นการต่อนะคะ แบบขนาน โอเคไหมลูก ต่อขนาน V เท่าหมุนเฟสของ V ให้ทับ โอเคไหมลูก แล้วก็ค่อยมาดูว่าขนาดมันเป็นยังไง แต่ตัวนี้ครูจะไม่ได้พาพิสูจน์ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไกลไป เพราะฉะนั้นกลุ่มไฟฟ้าทั้งหมดลูกมีสูตรนะคะ ที่ครูบอกแล้วนะ ตรงไหนออกข้อสอบของวิชาสามัญบ่อยๆ เราก็ต้องจับไป อันไหนไม่เคยออกเลยผ่านหูผ่านตาไปอย่างน้อย ถ้ามันหลุดมาเราก็ยังแทนค่าเป็นนะคะ คราวนี้จุดต่อไปที่เราจะไปดูกันในคลิปหน้า ครูตัดทฤษฎีออกจากตัวนี้ก่อนนะลูก ตัวนี้นะคะเป็นเรื่องแรกเลยที่เราจะเจอคือเรื่องของสนามไฟฟ้าแรงไฟฟ้าและความต่างศักย์มาพร้อมกันค่ะลูก เดี๋ยวเรามาจับใจความกัน เพราะมันจะต้องออกอย่างน้อยที่สุด 1-2 ข้อใน 1 ปีค่ะลูก เดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันก่อนนะคะ